สวัสดีครับวันนี้อยู่กันในรายการต้นโลกเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะมา เฮ้ย จะพูดไป cast เกมโทษครับวันนี้ก็จะมาสอนทิปคอมในเรื่องของ YouTube นะครับก็ วันนี้ก็จะมา ทิปคอมในเรื่อง โอเค การทำงานทำยังไงให้ channel ของตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นเอาแหลกโอเค นั่นกลัวแล้ว lag ใช้ได้นะครับ โอเคเราจะเปิด channel ของเราขึ้นมาก่อนก็จะสังเกตว่า channel ของเราในตอนนี้จะมีแต่อย่างนี้เป็น เขาเรียกอะไร กิจกรรมในการดูเป็น list นะครับนี่จะเป็นรายชื่อเลย นี่ว่าเราดูอะไรบ้างก็จะมีดูในนี้ ก็เราทำให้ channel ดูน่าสนใจยังไงก็ มาตรงนี้เราจะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็น หน้าปกของ channel เราจะสังเกตว่ามันเป็น ของที่มันเริ่มต้นมาใช่ไหมครับคือความจริงมันไม่ใช่อย่างนี้ครับผมไปปรับในแกลเลอรี่เอา เนี่ย มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งมันจะบอกว่าให้แก้ไข เนี่ยแก้ไขหน้าปก ผมเซตอันนี้ไว้ ก็ นี่ เรากดตรงนี้ปากกาคุณชี้มาตรงนี้ก่อน นี่ตรงปกตรงนี้แล้วคุณก็แก้ไข ช่องหน้าปกนะครับก็ อัปโหลดรูปถ่ายไปเลยก็ได้นะครับหรือจะเป็น นี่ในแกลเลอรี่นะครับแต่ของผมมีอยู่แล้วผมก็เนาะนี่ โอเค นี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้นั่นเอง นี่ ก็ดูตรงนี้เราจะมาตั้งค่า ว่าทำไง นี่กดตรงนี้ครับคุณมาดูแถบนี้ เนี่ย นี่แล้วคุณเห็นปากกานี่ไหมครับคุณกดไปเลยเอา กดไปเลยโอเค นี่แก้ไขการนำทางของช่องเอา แป๊บ นี่ไม่ติดเอา นี่เราจะมีสังเกต2อันเราเปิดใช้งานไป เรียกดูกับการสนทนา กดเปิดไปเลยครับ ว่าจะสังเกตนะครับว่ามีตัวอย่างช่องกับกะปุ่มเพิ่มส่วนมาตัวอย่างช่องคืออะไรตัวอย่างช่องก็คือแบบเป็นตัวอย่างของคลิปใน channel เรานะครับ ก็จะให้นำเสนออะไรก็ว่าไปผมจะเอาเป็นนี่ คลิปนี้ นะ นี่ก็จะ พอเวลาเราเปิด channel ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีนี่ขึ้นมาคนอื่นก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ล็อกอินใน channel อีก channel หนึ่งนะครับ นี่ตรงนำมาดูตรงปุ่มเพิ่มส่วนนะครับเพิ่มส่วนมันจะเป็น เนื้อหา นี่ เป็น วิดีโอก็ได้ playlist ได้อื่นๆก็ได้นะครับอื่นๆแล้วพวกกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น ลายเรียงมาอย่างนี้มาให้เรียงเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกในที่นี้เราจะเป็น playlist ของเราก็ได้หรือจะเป็นวิดีโอก็ได้ครับตามใจแต่ผมจะเอาเป็น playlist นั่นกันมันจะได้ดูง่ายๆเป็นแนวตั้งแนวนอนผมเอาเป็นแนวนอน playlist นี่ playlist ของฉันหรือจะป้อน URL ก็ได้ตามใจ นี่ playlist ของผมก็จะมีมาครับเอาไหมครับมา ครับนี่เราเพิ่มได้อีกครับเพิ่มได้เรื่อยๆครับไม่จำกัด เราก็จะทำแบบเดียวกันเอา ทำแบบเดียวกันเลย เอา นี่นะครับใส่ไปเลย กดไปครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ และอย่างต่อไปครับคือนี่ พอจะสังเกตนะว่านี่ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะโชว์ในรูปของแบบ playlist ก็ ลองกดเข้าไปนะครับ การทำให้ วิดีโอน่าสนใจช่องเราน่าสนใจ น่าสนใจอย่างหนึ่งคือนี่เราจะมาแก้ไขปกนี่ทำให้แบบดูดีมีสง่าครับอย่างนี้ นี่ กดไปเปื่อย กดไปเปื่อยเอาแหละ ค้าง เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย โอเคน่าจะได้เอา ได้แล้วครับก็นี่ มันจะมีใช่ไหมครับนี่ อย่างนี้เราจะทำให้ หน้าปกเป็นไงก็ได้ครับหรือ เราทำเองก็ได้นะครับตามใจครับก็ ขนาด จะไม่ได้เหมือนกัน800คูณ600ครับผมจะไม่ได้แต่ขนาดสูงสุดของที่เขารับได้คือ200 MB นั่นเองเราไม่ได้เอ้ยเน็ตผมจะไม่ได้ลืม โอ้ควายแดกลูก เดี๋ยวกู โอเคครับก็คงไม่มีอะไรครับแค่นี้ก็ทำให้channel เราดูเป็นสง่าได้แล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการโจ๊กซี่แมนทีวีก็ ขอบคุณที่ ดูนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กด Like กดแชร์ จะได้กำไรนะครับกำไรเห็นๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมาก ขอขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้เย่